ตอนนี้นะครับเทศกาลสงกรานต์ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับใครที่กำลังเดินทางอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับขับขี่อย่างระมัดระวังด้วยนะฮะส่วนใครที่ไม่ได้ไปไหนช่วงสงกรานต์เนี่ยแนะนำว่าให้หาเกมแบบเบาสมองมาเล่นนะครับอย่างเช่นเกมนี้นะฮะอันนี้คือเกมเบาสมองนะครับผมพยายามหามาเพื่อแบบให้มันผ่อนคลายไม่ได้ออกไปเล่นน้ำก็เล่นเกมเบาสมอง มีด่านหนึ่งร้อยยี่สิบด่าน <laughs> ด่านจะเยอะไปไหน อันแรก อ่าฮะด่านที่หนึ่ง เขาบอกให้เราลากเส้นนะครับลาก อ๋อมันจะกลิ้งมา โอเค easy เห็นไหมเกมง่ายๆเบาสมองอ๋อคลิกก็ได้ คลิกเขาก็จะมาเหมือนเป็นแม่เหล็กติ๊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 ก อือฮึไม่ยากใช้อันนี้ก็ได้ลาก จิ้มตรงนี้ง่ายกว่านะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันขัดกันอันนี้ด่านที่เท่าไหร่ด่านที่สามใช่ไหม มันติดตรงนี้ลากมาได้ไหม อ๋อได้ มันไต่มาได้โอเค ก็ยังง่ายอยู่ด่านที่สี่ เออ อ้อมมาด้านนี้ ไม่ได้เหรอ ลงมาข้างล่าง อ๋อมันอยู่ด้านหลังตรงนี้ มาด้านนี้ อืมมันเป็นการหลอกสายตา ให้เรางงทิศทาง นี่ไงมันหลอกสายตา มันอยู่ด้านหลังตรงนี้เราต้อง อ่า อ่าเดี๋ยวนะลงมาด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ไต่มาด้านนี้อ่าขึ้นมาด้านนี้ก็จะติดตรงนี้ใช่ไหม มาข้างในอ่าฮะมันเป็นมุมหลอกสายตา มันจะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม เอาละครับด่านที่ ด่านที่หกอยู่ข้างนอกมาตรงนี้แล้วก็กลิ้งมาตรงนี้ อ่าลงมาข้างล่าง ก็จะมาตรงนี้โอ้ง่ายง่ายง่ายมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นมา มาตรงนี้ตรงนี้ อืม ชิวๆ ขอยากกว่านี้หน่อย ลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะติดตรงนี้ งั้นมาด้านนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็จะติดตรงนี้โอ้สบายมาก สบายมากๆเนี่ยข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย ง่ายเกิน เอาละมาด้านนี้ต้องมาด้านนอกให้ได้ก็คือมาด้านนี้ เอ๊ะมันพลิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มานี่ปุ๊บมาตรงนี้ก็จะเป็นการขึ้นมาข้างบน งงไหมล่ะผมดูผมยังงงเลย มาด้านนี้ปุ๊บ ขึ้นมาด้านนี้ก็จะอยู่ข้างในอ๋ออยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดมาตรงนี้ก็จะตันไปไหนไม่ได้ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเลี้ยวมาตรงนี้ อ๋อก็จะวิ่งมาด้านนอกโอ้โห โอ้ นี่เกมเก่าแล้วนะฮะเกมปีสองพันสิบห้านะครับ มาตรงนี้ก็คือต้องมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ก่อนโอเค อือฮึ ตรงนี้มานี่ อ่าขึ้นมาข้างบนตรงนี้เพื่อจะมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ก่อนไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ติด อ่ามาตรงนี้ อืม เดี๋ยวนะ มาด้านนี้ ลงมาตรงนี้ มาด้านนี้ โอเค โอเค มาด้านนี้ มาด้านนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ ต้องมาอยู่เส้นข้างนอกตรงนี้ ก็คือเส้นนี้แหละ ถูกแล้ว แล้วก็ตรงไปนี่ อือฮึ โอเค เริ่ม เริ่มงงตัวเอง อ่า ไปด้านนี้ บังคับมาตรงนี้ครับ งั้นก็มาก่อน ตรงนี้ มาตรงนี้ ลงมาข้างล่าง แล้วก็มาด้านนี้ โอ้ย มันต่อเนื่อง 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 อย่างนั้นเราก็วนตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ มาตรงนี้ เพื่อที่จะมาตรงนี้ อ่ะฮะ ไม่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  อยู่ตรงกลางสิ เอาหยุดไม่ได้ อ่า มาด้านนี้ อืม ลงมาเลย จะมาด้านนี้ทำไมเมื่อกี้ เพิ่งจะสิบกว่าด่านนะฮะ <laughs> เริ่มมาแล้ว เนี่ยมุมมันหายไปใช่ไหม มันดูเหมือนเป็นเส้นตรง ตรงนี้มันคือมุม มันหลอกสายตาเรา ถ้าเรามาตรงนี้ มาตรงนี้ อันนี้คือมาข้างบน มาตรงนี้ไม่ได้ ถ้ามาตรงนี้ก็คืออันนี้ หมอมันพลิกไม่ได้ฮะ พลิกมาด้านนี้ไม่ได้ มันต้องมีที่ชนเพื่อให้เปลี่ยนด้าน ขึ้นมาด้านบนปุ๊บ กลิ้งมาด้านนี้ กลิ้งมาด้านนี้ เอ เดี๋ยวนะ ลงมาข้างล่าง มาตรงนี้เพื่อชนกับอันนี้ อ่ะ แล้วก็มาด้านนี้ ลงมานี้ ไปนี่ อือฮึ อืม เริ่มจะงงหน่อยๆ ต้องมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไต่มานี่ ไต่มานี่ ลงมานี่ มาด้านนี้ ลงมานี่ ลงมาอีก มานี่ ขึ้นนี้ มาด้านนี้ ลงมาข้างล่าง ก็ยังง่ายอยู่ฮะ มาด้านขวาก่อน ชนตรงนี้ ชนตรงนี้ เฮ้ย ลงมาข้างล่างสิ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ไม่ได้ มาด้านนี้ไม่ได้ ขึ้นข้างบน หา มาด้านนอก ลงมาข้างล่าง ไปด้านนี้ ได้ ก็จะชนกับอันนี้ มาอันนี้ <laughs> ผมงงสายตามากเลยอันนี้ มานี้ปุ๊บ ก็จะมาติดอันนี้ แล้วก็เอ่อมาอันนี้ เอ่อ มาข้างนอกอันนี้ มาด้านนี้ เข้ามาข้างในก่อน แวะลงมา แล้วก็เข้าเส้นชัยไป ไปด่านห้าสิบเลยได้ไหมเนี่ย มันน่าจะยากมากๆ เป็นเกมผ่อนคลายนะฮะ มาด้านนี้ อ่า ขึ้นมาข้างบน มาด้านนี้ มาชนกับอันนี้ก่อน ด้านนี้ออกไม่ได้ ได้แค่ตรงนี้ อย่างนั้นกลับ มาตรงนี้ ไม่ได้แฮะ ชนกับอันนี้ อ๋อ มันอยู่ข้างบน ถ้าเรามาจากตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ก็คือมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ เป้าหมายคือมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ก่อน อันนี้คือมันมาตรงนี้ไม่ได้ มาได้แค่ตรงนี้กับตรงนู้น อ่ะ กลับไปตรงนู้นก่อน กลับมาตรงนี้ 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 ลงมาอันนี้ มาด้านนี้ ลงมาข้างล่าง ไม่ได้ มันเป็นทางเดียวหมดเลยฮะ เป็นทางเดียวกับหมดเลย ถ้ามาตรงนี้ก็คือมาอันนี้ ถ้ามาอันนี้ไต่ไปด้านนี้ได้ไหม ได้ ลงมาอันนี้ มาอันนี้ มาตรงนี้ นี่แหละ โอเค ไต่มาด้านนี้ เฮ้ย ไม่ได้ อ๋อติด มานี้ มา เอ่อ อันนี้ โอ้โห เอ่อ ถ้ามาอันนี้ก็คือไปด้านหลังอันนี้ เพื่อที่จะมาด้านอันนี้ถูกแล้วฮะ อ่า มา ถูกไหม ไม่ถูก มาอันนี้ปุ๊บ วนมาอันนี้ เอ่อ เพื่อที่มาอันนี้ ใช่ใช่ อันนี้แหละถูก ใครไม่งง คนเล่นงง เอ้ย ไม่ได้ อันนี้ ต้องมาอันนี้ เอ่อ ต้องมาอยู่อันนี้สิ คืออันนี้ ขึ้นมาข้างบน เอ่อ อันนี้ก็คือเริ่มใหม่เลยฮะ What มันคืออันเมื่อกี้ มาอันนี้ก่อน ขึ้นมาอันนี้ ปุ๊บ มาอันนี้ ไม่สิ มาอันนี้ ได้ไหม ไม่ได้ มันคืออันนี้ ก็ต้องไต่มาตรงนี้ ไต่มาตรงนี้ ลงมาข้างล่าง อ่าฮะ อันนี้อยู่ข้างนอกไม่ได้ มันต้องอยู่ข้างใน ต้องมาอันนี้ เสร็จปุ๊บ มาอันนี้ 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 แล้วก็ เอ อืม ถ้ามาอันนี้ ได้ อ๋อ โอเค <laughs> ทะลุมาตรงนี้ได้ไม่รู้ โอเค อืม ตามทางปกติไปก่อน พอมาอันนี้ปุ๊บ เจอทางตันชนซ้ายขวา เรากลับไปด้านนี้ ขึ้นมาตรงนี้ มาข้างบนก่อน ไปไหนได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องมาอันนี้ เพื่อไต่ข้างล่างไป ลงมาอันนี้ ลงมาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไต่ขอบข้างหลังไป มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไต่ขอบอันนี้ เพื่อที่จะมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาเลย ก็ยังง่ายอยู่ แล้วเมื่อกี้ทำไมงง อืม อันนี้ต้องมาด้านนี้เพื่อที่จะลงตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ จะเจอกับสี่แยกตรงนี้ สี่แยกอันนี้เรามาด้านนี้ โอ้โห เออ ใช่ มันหลอกสายตาเรา ผมนึกว่าอันนี้คือมันจะตรงมาตรงนี้ได้ อันนี้คือออกนอกใช่ไหม อันนี้อยู่ข้างนอก มาตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าเราแวะมาตรงนี้ได้ เอาถูกแล้วนี่ จะแวะ เอาไม่ใช่ ไม่ได้ อยู่ข้างนอกอยู่ ทำไมผมไม่ออกไปเล่นสงกรานต์ ออกไปเล่นสงกรานต์น่าจะง่ายกว่านะ ไม่ต้องมานั่งเครียดอะไรกับอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม มันเลยอ่ะ มันต้องลงมาเส้นนี้ให้ได้ แต่มันลงมาไม่ได้ มาหยุดสี่แยกอีกแล้ว มันต้องมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ อ่ะ ลองดูจากเส้นชัยนะ ทางนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าทางตัน ทางนี้ได้ มาจากตรงนี้ ก็คือต้องมาสี่แยกตรงนี้ให้ได้ คำถามคือจะมาจากทางไหน ถ้ามาจากตรงนี้ก็คือ เข้ามาตรงนี้ มันจะติดจากอันนี้ อยู่ข้างใต้อันนี้ มันคืออันข้างใต้ มันคืออันข้างใต้ เอาสีแดงมาตรงนี้ก่อน เอ่อ กลับมาด้านนี้ กลับมาด้านนี้ เพราะว่าอันนี้เรามาตรงนี้ เรามาตรงนี้ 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 เนี่ยมันต้องอยู่ข้างใต้ อันนี้คือมันอยู่ข้างๆ อือฮึ มานี่ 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 เนี่ย มันต้องอยู่ข้างใต้ฮะ เดี๋ยวนะ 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 งง ยิ่งดูยิ่งงง ผม ผมเริ่มงง <laughs> ที่ด่านที่เท่าไหร่นะ อ่า อันนี้ตัน ไปไม่ได้ โอ้โห สี่แยกนี่แหละ ต้องสี่แยกตรงนี้แหละ อือฮึ ปึ๊บ เฮ้ย ข้างหลังนี่ไง ไม่ใช่คนละทางกัน มันหลอกตาเราอะ อันนี้ก็ไปไม่ได้ติดสี่แยก ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ อันนี้คือจะอยู่ข้างนอก เอาวนมาก่อน แต่อันนี้ก็อยู่ข้างนอกอีก ไปไหนไม่ได้อีกอยู่ดีฮะ ไม่ใช่ตรงนี้ วนกลับมาตรงนี้ เอ่อ มันลงได้อย่างเดียว มาด้านนี้ได้ ลงไม่ได้ ก็คือสี่แยกตรงนี้ อืม อืม สี่แยกตรงนี้ไม่ได้ ก็ต้องไปด้านนู้น ด้านนี้ไม่ได้ เฮ้ อืม ด้านนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ก็คือมาด้านนี้ ปั๊บ เฮ้ย เราอาจจะมองข้ามสิ่งเล็กๆ เราไปมองแบบข้างหน้าใช่ไหม มันเป็นการสอนนะฮะ เกมนี้เป็นการสอนว่าไม่ต้องคิดให้มันยาก บางทีเราลองดูมันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่เรา ผลลัพธ์มันอาจจะมาเอง โดยที่เราไม่ทันได้คิด ทำไมออกมาด้านหน้า มันคือตรงไหนเมื่อกี้ ที่ปรับ ปรับทางได้คืออันนี้ใช่ไหม ตัดมาตรงนี้ แต่เราต้องการที่จะมาข้างนอกตรงนี้ มันทับกันแบบยิ่งดูยิ่งงง ขึ้นมาข้างบนได้ไหม ถ้าขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็คือมาตรงนี้ มันอยู่ข้างหลังอีกแล้ว อยู่ข้างหลังปุ๊บ มาด้านนี้กลับมาที่เดิม อันนี้ไปไม่ได้ อ่า จอดตรงนี้ปุ๊บ นี่คือที่ที่เปลี่ยน ถ้าเราลงมาข้างล่าง ก็จะมาด้านนี้นี่ไง เกือบแล้ว ไม่ใช่ มันกลับมาที่เดิม <laughs> มันกลับมาอันเดิม ถ้าเกิดเรากลับมาตรงนี้ ก็จะมาจอดตรงนี้ เราก็ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือทางที่เรามาเมื่อกี้ มันก็เป็นทางกลับ เราเปลี่ยนมาตรงนี้ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ปุ๊บ เราลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นอันนี้ ซึ่งจะเป็นอันนี้ แล้วก็ทางตัน แต่ถ้าเกิดเราไปตรงนี้ต่อปุ๊บ มันจะเป็น เนี่ย เขาบอกแล้วอย่าคิดเยอะ กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มาเอง ผมถามหน่อย คนทำเกมงงไหมตอนทำ คนทำเกมต้องงงแน่นอน อันนี้ไม่ยาก ทำไมอันนี้ง่าย ทำไมอันนี้ง่าย ทำไมเมื่อกี้ยาก เอ่อ อ่า มาด้านนี้ เพื่อที่จะมาตรงนี้ มันอยู่ข้างใต้เห็นไหม นึกว่ามาตรงนี้ปุ๊บ มันจะอยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ มันอยู่ข้างใต้ มันเป็นอันข้างใต้ที่เราจะต้องวนข้างตรงนี้ วนมาตรงนี้ ซึ่งจะวนมาตรงนี้ที่มันอยู่ใกล้กับเส้นชัย แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่หรอก มันต้องหลอกเรา มันต้องมีหลายขั้นตอนที่จะให้เราวนไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เรางง ยิ่งงงเขายิ่งชอบ พอมาตรงนี้ปุ๊บ เรากลิ้งมาตรงนี้ มันเหมือนเป็นงูเลื้อย แต่ว่าไม่ใช่ครับ ยังไม่ถึงฮะ ยังมาไม่ได้ ยังต้องไปอีก กลิ้งมาตรงนี้ปุ๊บ เราเลี้ยวมาตรงนี้ เรากลิ้งมาตรงนี้ เห็นไหม นี่ไง นี่ มาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเอง อืม อันนี้ ลงมาปุ๊บ ติดอันนี้ ขึ้นมาขึ้นมา อ่ะ ลองไปดูก่อน ผมว่าต้องคลิกไปเรื่อยๆก่อนฮะ อย่าคิดเยอะ มันจะงงเส้นทาง อันนี้คือติดตรงนี้ไหม ไม่ติด เพราะฉะนั้นมาด้านนี้ก่อน เปลี่ยนมาด้านนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นอันอยู่ข้างใต้ของอันนี้ ไม่ใช่ข้างใต้ด้วยซ้ำ อยู่ด้านหลังฮะ เห็นไหมฮะ ผมดูตรงนี้นึกว่าอยู่ข้างใต้อันนี้ ไม่ใช่ไปอยู่ด้านหลัง เสร็จปุ๊บ อันนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ อันนี้ก็คือขึ้นมาไม่ได้ ไปอยู่ด้านหลังเหมือนกัน อันนี้ตัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องไต่มาตรงนี้ ก็คือทางกลับเมื่อกี้ ไม่ใช่ต้องมาด้านนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ใหม่ ไปด้านนู้น ลงมาตรงนี้ อ่า แล้วก็เข้าเส้นชัยไป โอ้โห กดไปเรื่อยๆ หัวใจคือกดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ถูกทางเอง อ่ะ กดไปก่อน กดไปก่อน มาด้านนี้ก่อน ผมว่ามันต้องอ้อมไกลๆอ่ะ มันไม่น่าจะอยู่ใกล้ อ้อมไปไกลๆก่อน เฮ้ย ลงมาข้างล่าง ไปด้านหลัง อ่า ชนอันนี้ มาอันนี้ ขึ้นมาตรงนี้ ปุ๊บ วนเพื่อที่จะออกมาข้างนอก แต่ไม่มีทางหยุด มาหยุดตรงนี้ อ่า เราวนขึ้นมาข้างบนตรงนี้ อันนี้คืออยู่คนละด้าน มาอยู่คนละด้านกับอันนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้คืออยู่ด้านหลัง ที่จะไต่มาอันนี้ ไม่หยุดด้วยอ่ะ ไม่ยอมหยุดตรงนี้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ ก็ต้องมาอันนี้ อันนี้ไม่น่าจะหยุด อ๋อหยุด เฮ้ย เฮ้ย หยุดตรงนี้ปุ๊บ มาอันนี้ อ่ะฮะ คราวนี้มาอยู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งน่าจะถูกต้อง โอ้โห โอเค <sighs> อยู่ข้างนอกตรงนี้ อืม อันนี้ไปไม่ได้ ต้องมาด้านนี้ มาด้านนี้ มาด้านนี้ จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนมุมมาด้านนี้ ชนกับอันนี้ ไม่ชนอยู่ด้านหลัง อันนี้อ้อมด้านหลังปุ๊บ มีทางไปไหมไม่มี ไปไม่ได้เหมือนกัน เอ มาตรงนี้ หยุดไหม ไม่หยุด ถ้ามาตรงนี้ ตรงนี้หยุดไหม อันนี้หยุด โอเค มาด้านนี้ก่อน ลงมาข้างล่าง มาด้านนี้ อันนี้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่จอดเหรอ ไม่ยอมจอดอ่ะ อันนี้ลงมาตรงนี้ก็จบแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนมาด้านนี้ เปลี่ยนไม่ได้ ถ้ามาตรงนี้ล่ะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นอันนี้ ปุ๊บ อันนี้ ก็คือขึ้นมาอันนี้ แล้วก็มาด้านนี้ โอ้ งงชีวิต อ่า อันนี้กลับมาอันนี้ ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นมาอันนี้ แล้วหยุดปุ๊บ ขึ้นไปข้างบน อ่า เอ่อ เอ่อ ไปด้านด้านเดียวคือด้านนี้ วนมาด้านนี้ ชนกับอันนี้ มาอยู่ตรงนี้ วนมาอันนี้ วนมาอันนี้ ปุ๊บ มาปุ๊บ ชนอันนี้ไหม ไม่ชน มันเหมือนจะใช่แต่ว่า มันใช่ไหม มันใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่ เราต้องอันนี้ <laughs> ผมวนอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้ว ถ้าวนมาตรงนี้ปุ๊บ ไม่จอด แต่มาอันนี้ เพื่อที่จะมาอันนี้ โอ้ ชีวิต วนอยู่ข้างนอก วนอยู่นาน นี่คือชีวิต บางทีก็ต้องวนไปนู่นวนมานี่ ถ้าเราอันนี้ปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มาอันนี้ นี่คือทางที่มาเมื่อกี้ มีทางอื่นไหม มันต้องอยู่ที่ผิวอันนี้ ผิวอันนี้มันจะมาจากทางไหนได้บ้าง ผิวอันนี้ มันตรงนี้มันไม่จอด อืม อืมฮึ อ้าว อ้าว <laughs> มันคืออันนี้ ต่อมาตรงนี้ โอ้โห มันอยู่ที่ปลายนิ้วมือนิดเดียว โอ้ บางด่านก็ดูยากยาก คือมันหลบสายตาเราไปนิดเดียวไง ไม่รู้มันมาได้ อันนี้คือมันเป็นข้างนอกหมดเลย เราวนมาปุ๊บ เมื่อกี้น่าจะเลี้ยวได้ใช่ไหม ขึ้นมาตรงนี้ โอเค กลับมาอยู่ข้างในตรงนี้ อืม เป็นมุมหลอกสายตาแบบ หลอกสายตา อันนี้ตัดกับอันนี้ มาตรงนี้ได้ เราก็ต้องตัดกับอันนี้เพื่อที่จะมาอันนี้ได้ มาได้ไหม ไม่ได้เหรอ มาอันนี้ ขึ้นมาข้างบน ไม่ได้ มาอันนี้ได้ อ๋อ มันตัดกับอันนี้ ก็ออกมาข้างนอกเลย เห็นไหม บทจะง่ายก็ง่าย บทจะง่ายก็คือกดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอ บทจะยากก็คือกดไปแล้ว ไม่รู้มันกดมาทางนี้ได้ อีกสักด่านหนึ่ง อือฮึ อืม อืม อันนี้ก็หลอกตาฮะ อืม อือฮึ กิ้งมาเรื่อยๆ กิ้งมาเรื่อยๆ โอ้โห อันนี้ easy มาก อะไรเนี่ย โอ้ย วนอยู่ด่านเมื่อกี้ตั้งนาน อ่ะ โอเคครับ <laughs> เริ่มปวดหัว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ